ครับผมทุกคนถามผมว่าผมเรียนดีเจที่ไหนใช่ไหมครับที่นี่เลยครับ DJPLUS นะครับเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วที่ผมเรียนก็คือที่หอการค้านะอันนี้เป็นโรงเรียนสถานที่ใหม่ที่สุดท้ายที่ DJPLUS ได้ย้ายมานะครับเป็นโครงสร้างใหญ่มากๆเลยแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีอะไรดีแล้วทำไมผมถึงอยากให้ทุกคนมาเรียนที่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันมี shop อะไรมีห้องซ้อมอะไรมีห้องอะไรบ้างที่แตกต่างจากสถาบันดีเจโรงเรียนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ก็คือห้องแรกนะครับผมก็คือจะเป็น shop ขายเครื่อง ดีเจทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่จะขาย Pioneer เป็นหลักนะครับผมตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็จะมีเครื่องทุกรุ่นให้ลองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวโชว์สินค้าเผื่อใครมาเดินมองครับมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอันนี้คือรุ่นใหม่สุด จี อาร์ วี หก แล้วก็จะมีพวก เอ แซด อันนี้น่าจะเป็น เอ แซด นะใช่ไหมเออนี่ เอ แซด ตัวนี้แสนแสนสองเก้าอันนี้ก็จะเป็น Q อ่าตัวนี้จะเป็นตัวสวยก็คือจะเป็นโชว์รูมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟัง controller เข็มสาย ยู เอส บี อุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ดีเจ นะครับจะอยู่ตรงนี้หมดเลยมาเลือกสรรซื้อกันได้แฟลชดงแฟลชไดรฟ์และที่โรงเรียนเราก็มีสามารถให้ทดลองเล่นได้แล้วก็จะมามีบริการเช่าเครื่องด้วยนะครับในในการออกอีเวนต์ต่างๆนะถ้าใครสนใจก็เข้ามาติดต่อ DJPLUS ได้นะครับเช่าเครื่องซื้อเครื่องมาทดลองเครื่องได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องถัดไปนะครับผมว่าคืออะไรนะครับที่แตกต่างจากสถาบันโรงเรียนอื่นนะครับผมจะบอกว่ามันคือห้องที่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะมันเป็นห้องสำหรับพอดแคสต์หรือว่าทำ live streaming พูดคุยกับคนนะครับสามารถเปิดเพลงไปพูดไปนะครับแล้วดูระบบของ DJPLUS นะครับห้องนี้คือห้องพอดแคสต์นะครับคือไว้ live streaming หรือว่าจะทำรายการอัดรายการอะไรพูดคุยอะไรต่างๆสามารถอัดเพลงได้ด้วยห้องนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะครับอุปกรณ์ค่อนข้างครบ มากโรงเรียนอื่นผมยังไม่เคยเห็นเท่าโรงเรียนผมนะครับผมจะบอกเลยว่าห้องนี้คือห้องแรกเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนต่างๆไล่กันไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของชั้นสองนะครับผมเราก็จะมีจุดพักผ่อนนี่ดูเลยบรรยากาศไว้นั่งคัดเพลง นั่งชิวๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนด้านในก็จะเป็นส่วนที่นักเรียนทุกคนจะมารวมตัวกันนะครับว่านั่งจะวันนี้จะเรียนอะไรหรือว่าจะซ้อมอะไรหรือว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือคุณครูผมเองนะครับอันนี้คือสอนสอนนักเรียนอยู่ อันนี้คุณครู ระดับประเทศครับ นักเรียนเยอะสอนเยอะทุกวันนะครับอย่าไปสนใจคุณครูผมเราไปดูห้องเรียนกันดีกว่า ห้องแรกนะครับนี่เป็นห้อง green room green room นี่เป็นไงห้องเรียนเรา ก็จะมีจอบอกนะครับ จอ มีจอทีวีอันนี้เอาไปใช้ดู กราฟดูอะไรนะครับอันนี้ก็มีเครื่องเล่นครบนะครับอันนี้คือ เครื่องเล่น รุ่นปัจจุบันมิกเซอร์อันนี้อาจจะเป็นอ๋อ เอ เก้า อันนี้คือชุดที่ทั่วโลกใช้ไม่ว่าจะเป็น Tomorrowland อี ดี ซี ทุก อ่า อีเวนต์ festival ในโลกนี้ใช้นะครับ ก็คือจะใช้รุ่นนี้นะครับ ซี ดี เจ สามพัน แล้วก็ Mixer เอ เก้าร้อย แล้วก็ R R Effect อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ พัน นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Turntable ของ Record Box ด้วย อันนี้จะไม่ใช่ของเทคนิคนะครับ อันนี้จะเป็นสินค้าของ Pioneer ทั้งหมดนะครับ ห้องนี้คือ Green Room นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องต่อไป เลย เดี๋ยวเราจะมีห้องพีๆให้ดูนะครับ ห้องแรกเพราะว่าตรงนี้มี ห้า ห้องเรียน ห้องเรียนของเรามีทั้งหมด หก รวมข้างบนก็เป็น เจ็ด นะครับ อันนี้ห้องนี้ก็จะเหมือนกันครับสองห้องนี้ก็จะเหมือนกันแต่แค่คนละโทนสี นี่นะครับ สามารถเรามาเช่าซ้อมได้ เราไม่เรียนที่เราก็สามารถเช่าซ้อมได้นะครับ ห้อง Orange Room นะครับ เราเช่าซ้อมได้ เราเช่าเรียนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็น Blue Room นะครับ อ่ามีนักเรียนเรียนอยู่ด้วย สวัสดีครับ นี่ครับก็จะเป็นจอกราฟบอกอย่างนี้นะครับในการการเรียนจอเมื่อกี้ที่เราเปิดไว้ นี่ก็คือจะเป็นนักเรียนหัดเรียนเริ่มต้นนะครับ นี่เราจะสอนเทคนิคตั้งแต่การหา ห้องเพลงสอนการ ตัวเพลงว่าควรเลือกยังไง แต่ว่า ห้องนี้ผมยังไม่อยากเปิดให้ดูเลย <coughs> มันคือห้อง พิเศษสำหรับใครที่อยากทำคอนเทนต์นะครับ ที่ไม่อยากไปหาเช่าโลแพงๆ หรือว่า ต้องมาจัดห้องเองอะไรอย่างนี้เราพาไปดูห้องนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยบอกคืออะไร ปึ๊บ เฮ้ยคิดตกใจหมดเลยผมที่กำลัง ถ่ายอยู่เลย อันนี้ก็คือห้อง restroom นะครับผมเป็นห้อง นะ คือห้องน้ำครับ ใครจะทำคอนเทนต์แบบ เป่าผม อ่าแบบเหมือนแบบทำฟอร์มแบบเช็ดตัวออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เอาไปไหนแล้ว แล้วก็แบบแต่งตัวเช็ดผมอะไรเงี้ยออกมาแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ นี่เอา เสียบแฟลชไดรฟ์เล่น ห้องนี้คือทำคอนเทนต์ได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะลองหน่อย เดี๋ยวเราไปโหลดก่อนนะครับ เครื่องนี้จะมีสี่เอ้ยสาม deck กับ ตัวหนึ่ง pad เคาะนะครับหนึ่ง pad คืออันนี้คือเคาะจังหวะตึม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 แบบคนที่ทำเสียงเป็นนะครับ ที่เคาะ beat แบบทำเพลงนะครับเขาก็จะใช้กันส่วนผมมาทำเป็นก็คือทำใจครับ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel อย่างประมาณนี้ครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า เราก็จะสามารถแบบ เอาเสียงไปไหนลำโพง มันต่อหามากาดอนเหรอ เออ ไง แล้วก็เล่นไป อุปกรณ์ครบคือเราต่อเนี่ยเรามีสายแลนหมดที่ห้องโรงเรียนเรามีครบทุกอย่างครับ แล้วเราก็เล่นอยากเล่นอะไรก็เล่นไป เล่นไป จะนั่งขี้ก็ได้รอ ทำคอนเทนต์ไป รู้ว่าเพลงมาแล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อเพลง ทำคอนเทนต์ได้ดีมากห้องนี้ผมบอกเลย เนี่ยครับห้องนี้ก็ เป็นหนึ่งห้อง ที่ผมว่า ยังไม่มีโรงเรียนไหนทำนะครับเป็นห้องคอนเทนต์ให้นักเรียน ที่เรียนจบแล้วหรือว่าที่อยากจะมาทำคอนเทนต์นะครับก็มาเช่าได้นะครับหรือว่าเป็นคนอื่นก็ได้นะครับเข้ามาใช้บริการได้ทุกห้องที่โรงเรียนนี้นะครับก็แค่เข้าไปจองในแอปหรือว่าในเพจของ ดี เจ Plus นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องสุดท้ายของชั้นนี้แล้วนะครับนี่ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมีคนเรียนอยู่เอ้ยซ้อมอยู่แท้กี้ซ้อมอยู่ใช่ไหมนี่ครับ เรามีแม่ครัวอยู่ในห้องนะครับ นี่ครับมีแม่ครัวทำกับข้าวอยู่ครับ ดูแม่ครัวทำกับข้าวครับ เราสามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้ครับที่นี่ห้องครัวครับอันนี้คือแม่ครัวผมครับนี่แชมป์แถวนี้นะครับกิกกี้นะครับนี่ คุณจะทำอะไรทำไปเปิดเพลงมาผมก็เปิดตู้เย็น ล้างจานผัดข้าวนะครับก็ทำอะไรทำไปมากวนคนเล่น คือเราสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกอย่างครับเขาเราเขาเปิดเพลงแล้วก็ ซักผ้าถูพื้นแล้วก็ไปโยนผ้าเข้าไปซัก ทำคอนเทนต์ คือเรื่อยเปื่อยครับห้องนี้ห้องนี้ก็คือห้องที่ เป็นคอนหนึ่งคอนเทนต์ที่ดีมากนะครับเนี่ย แชมป์ยังต้องใช้ห้องนี้เลย เอาผ้าออกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายคลิปให้ดูนะห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนดีกว่าที่จะเป็นชั้น live streaming ชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นชั้นบริการอาหารและเครื่องดื่มของโรงเรียนเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายและชั้นดาดฟ้าของเรานะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลูแปดสิบสามเดสนะครับผมเป็นชั้นของการอัดคลิปสตรีมมิ่งชั้นสั่งกาแฟขอน้ำขโมยน้ำของโรงเรียนนี้นะครับนี่นะครับลูกพี่ผมพี่ปูนะครับอันนี้จะเป็นชั้นคาเฟ่นะครับคือบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับงั้นผมลองสั่งเครื่องดื่มกินดีกว่าพี่ปูอะไรอร่อยอร่อยให้กินหน่อยหนึ่งอันแก้วหนึ่งก็ได้ก็ได้ครับ ขอชิมของโรงเรียนเราหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถมาอัด live streaming อัดคลิปอัดเซตสัมภาษณ์คอนเทนต์แล้วก็มีที่นั่งรับรองแบบนั่งเล่นนั่งรอนั่งฟังหรือว่าจะทำปาร์ตี้เล็กๆของตัวเองก็ได้นะครับคือที่นี่มีที่โรงเรียนเรามีที่บริการหลากหลายชั้นมากมายครับแล้วก็ชั้นนี้ก็เป็นหนึ่งชั้นที่ผมชอบมากๆก็คือเราได้นั่งพักผ่อนเราอยากขึ้นมานั่งคัดเพลงก็ขึ้นมานั่งได้เพราะจะมีปลั๊กเสียบคอมทุกโต๊ะทุกอะไรนั่งคัดเพลงนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆในการเรียน ดี เจ Plus กันนะครับผมครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมใครที่สนใจเรียน DJPLUS นะครับผมวันนี้คุณครูโจมอบให้ผมส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคอร์สไหนนะผม full level ครับ full level ก็คือเรียนตั้งแต่เรียนรู้อุปกรณ์แกะโครงสร้างเพลงหาห้องเพลงมีการสอบว่าเราผ่านด้วยนะครับแล้วก็เลเวลสองก็เป็นพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรต่างๆอยากรู้เรื่องเจาะแนวเพลงอันที่สามก็จะเป็นเรียนแบบว่า a cappella สี่ deck ก็คือเรียนจนจบนะครับรูทง routine ในการที่ใครอยากจะไปแข่งตามรายการก็ได้นะคือสอนครบจนกว่าจะเป็นอ่ะแบบเต็มระบบอ่ะจากราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอ เปอร์เซ็นต์กูพูดไม่ชัดเฉยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมในการเรียนนี้คุ้มมากๆนะผมรีบซื้อเรียนเลย หรือว่ามาโทรมาหาพี่โจได้เลยนะครับเพราะพี่โจรับแค่ ห้า คนเท่านั้นถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับ ห้า คนเท่านั้นได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กับ Full Level คอร์ส ดี เจ Plus นะครับผมฝากโรงเรียน ดี เจ Plus ไว้ด้วยนะครับ ติดต่อในช่องทางเพจเดี๋ยวเราขึ้นมาให้นะครับผมหรือว่าโหลดใน App Store ก็ได้นะครับ จองมานะครับ มี App Store ของเรือด้วยนะครับ ดี เจ Plus นะครับผมกดโหลดได้ทั้ง Android ทั้ง iOS เลยนะครับ ถ้าไงคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโรงเรียน ดี เจ ของผมด้วย โรงเรียน ดี เจ Plus ลาดพร้าวนะครับผม สวัสดีครับ